รถด่วนครับรถด่วน นี่ครับมันก็จะมี ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงรูนู้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับรถด่วนครับ สองลำครับ นี่ครับ อันนี้ บักเดาครับ บักเดาไปเฉยๆครับ ไปเจอเอาพอดีครับเราก็ต้องสังเกตครับ ลำมันจะซีดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีตรงที่น้ำออกนะครับเราก็ต้องสังเกตว่า ลำมันจะซีดนะครับ แล้วก็ขึ้นไม่โตนะครับ ก็เหมือน ลำอื่นนะครับครึ่งกลางนะครับ แล้วก็บักก็เจอครับ นะครับ รถด่วนหรือว่าหนอนไม้ไผ่นะครับ ที่บ้านเราเรียกนะครับ รถด่วนนะครับหรือว่า ดวงนะครับ ก็ปีหนึ่ง ได้กินครั้งหนึ่งนะครับปีละครั้งนะครับ มันอยู่เฉพาะไม้นะครับ ไม้ไผ่ที่ลำยังอ่อนๆอยู่นะครับลำ ไม่โตนะครับลำมีตำหนินะครับ ก็มีรถด่วนนะครับ นะครับ เราบักจากข้างบนลงมานะครับก็ไม่เจอนะครับ มันก็ลงมาลงอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ มันไม่ไผ่นะครับลงมาข้างล่างนะครับ นะครับเราจากบักจากข้างบนลงมานะครับ ไม่เจอครับ นะครับ เรามาเจออยู่ข้างล่างนะครับมันมา รวมกันอยู่ข้างล่างนะครับ ครับผมสวัสดีครับ